กลับไป
เข้าเหรอ ได้
ไม่เท่าไหร่หรอก
ไม่เท่าไหร่พูดมาได้เฮีย
มีคนตายอยู่คนเดียวอ่ะตั้งเกม
อืม หมายความไงเราก็ตายกันหมด
โดนโดนหนีบ
ตายทั้งทีมไม่นับนะ
มูนส์
อยากไปเนี่ยอยากไปไททันอ่ะ
ไม่มีตังค์
ไททัน
โอ้โหเนี่ยบ้านบ้านจนก็เงี้ย
แล้ว
ห้องเจ็ดร้อยอ่ะ
เรามีอยู่เท่าไหร่เจ็ดร้อยเลยเหรอ
เออไททันเจ็ดร้อยบาทไอ้เหี้ย
โห
มันก็ไปอาดาแมน
แพงแพงกว่าเกมโป๊ที่อิงซื้ออีก
หรือไปแอสซูแรน
เราโหลดแคร็กด้วยซ้ำอ่ะโอ้ my god ไม่ใช่นะ
เลือกอาดาแมนหรือแอสซูแรน
นี่ไงถึงไม่เลิกหาย กินอะไรแต่แบบกินแต่อะไรแบบนี้ไงยำใหญ่ช้างน้อย
เออ รอยดาวที่คุ้นเคย
เสียสุขภงสุขภาพหมด
แกดาว
ของมาทำร้ายร่างกาย
ด่านอะไรเนี่ย
แอสซูแรน
แล้ว
ทำไมปะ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  What the fuck
ไปไงอ่ะไปไงอ่ะ
รู้ เอ้ยเอาไม่ใช่
ผิดทางมั้ย
นู่นเหรอหรือใช่
เออ
ขึ้นมาเนี่ย
ใช่ คิดว่า
มาเดล
ใช่
แม่งวิวสวยจัด
ไปทางหนีไฟด้วย
ไปเลย
ไป
โอเค
มาเจอของใหญ่เลยวางก่อน
โอ้ย อู้ วงใหญ่ละ
ของใหญ่เลย
เอ้ย
ได้ยินเสียงระเบิดนะระวัง
ระเบิดเสียงระเบิดแล้ว เกี่ยวยึดแม่ตกใจ
โอ้ย
ตะทุม
สแกนกูสแกนรัวๆเลยกูสแกนรัวๆเลย
โอ้ย
เกี่ยวน้ำอ๋อ
อย่าบัตรดิ
โอ้ยลูบิก
ลูบิก
เออลูบิก โว้วรู้แล้วระเบิดมาอยู่ไหน
อยู่ไหน
ที่กู
ไป
ระวังที่บันได
อาจารย์อ๋อสวัสดี
หมดแล้วเหรอ
นู้นหมดแล้วต้องไปฝั่งหลักอ่ะ
ไม่มีอะไรแล้วอ่ะ ติดเหี้ยเนี่ย
ปังหลักอยู่ไหนก่อน
โน่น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 
ไปไง
ต้องขึ้นทางนู้นอ่ะไอ ทางขึ้นแรกอ่ะ
ไม่ต้องก็ได้นี่เปิดเดินมาก็ได้
เออเหรอไม่มีเตาปฏิกรณ์อยู่ด้านซ้ายอ่ะ
โซซิกมา
ต้นของเสียงอะไรบอกได้จะเป็นเรื่องเตาปฏิกรณ์
ได้ยินเสียงระเบิดได้ยินเสียงระเบิด
เนี่ยเราไปเยอะ
โอ้กุญแจ
ลองระเบิด เยอะ
เหลือเยอะเหรอ เยอะจริงว่ะ
ข้าง
กุญแจ
ๆปั่น
เฮ้ย ได้เยอะจริงว่ะ
ทางนี้มีอะไรบ้าง ปฏิกรณ์นิวเคลียร์
อ่ะ ไหนเอาเลยไหมถ้างั้น
เราวิ่งเลยไหม
จัดไป
เอานะ
ว้า
กูไปทั้งนั้น
พวกเราลืมบักซิกมาเปล่า
มา
ไม่ได้ลืม
ฮะ
ตายแล้วเปล่า
ซิกมาตายละ
อ๋อกูละ
ที่ไหนที่ไหน
เหี้ย
ใครตดวะ โคตรเหม็นอ่ะ
โอ้ย
อย่าโยนในนี้ได้ไหม
โอ้ยใครโยนใครโยนสารภาพสารภาพ
ใคร
ใครใครทำอะไรอ่ะใครทำอะไรอ่ะ
มาสารรูปมา
มันโดนแบนถาวรไปเลย
โอ้ยตะกี้ใครทำอะไรอ่ะ ตะกี้ใครทำอะไรอ่ะตามหน้ามืดตามมัวเลย
นี่ยังวันแรกอยู่ไหม
yes เหลืออีกสามวันนะ สองวันนะฮะ
อุ้ยมีเลย
ผมยังตดไม่หยุดเลยวะ
ลิฟต์ดิ
เฮ้ย
โอ้
โอ้ย
ยึดเลย
อุตส่าห์อุตส่าห์ไปหามา
เส้นทางที่แสนไกล
มีอะไรบ้างนั่นไหน
เฮ้ย
มันดำอย่างเงี้ย
เอาเอาเอาหยิบไปเลยโอเคหยิบไปเลยหยิบไปเลย
ไอ้โคตรหนักเลย
อู้
กูจะกลับมา
มีทางใช้กุญแจเปล่า
มีตรง exit อะ ตรง exit อะเอามาดิ
ตัน
ไม่รู้ เดินไปลองลองตรงนี้
โอ้ยตัวไอยีนะโอ้ย
โอ้ย ผมขึ้นมาเลยอะ เอากุญแจมาดิ อู้
เชี่ย
ไอ้เหี้ย
มีอะไรมาดิ
เนี่ยมีอะไรอ่ะอยู่หน้า
ใช่เหรอเนี่ยเฮ้ย ของขวัญ
อืม มีคนตายเปล่า
เปิดของขวัญเลยไหม
อ้าว
ลองดูดิ
เบิดเลยกระชา
ไม่มีอะไรละไม่มีอะไร
อ่ะ
เออ
อ๋อ
ทำไมวะ
กูไม่เปิดดีกว่า
ไม่ไม่เหลืออะไรเลย
กากกว่าเดิมอ่ะ
มัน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 ให้ฝุ่นกูมา
เออ
เออ
เอ้า
ลอยกลับลมอ่ะ
ผมจัด
ขวดยามาขวดหนึ่งคุ้มจัดอะ
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ย
ใครเล่นประตู
ขี้บิดจังวะมึงนี่ เท่าไหร่
ขึ้น
สามร้อยสิบแปด
เชี่ย
สามร้อยสามสิบแปด
รวยจัด
ร้อยห้าสิบแปด
สามร้อยเท่าไหร่นะ
หกสิบเก้า เก้าแล้วบร
โอ้ยโอ้ย รวยจังอะ
อุ้ย
กี่ร้อยสิบสี่
สามร้อยเก้าสิบหก
ไอ้ยักษ์ได้ยินเสียงยักษ์นะ
หืมมันมียักษ์ด้วยเหรอ
ไหนอะ
นี่เด้อ
ไม่รู้ได้เสียงตุ้มตุ้มตุ้มอ่ะ
ออกไปดูนี่มั้ย
ไม่แน่ใจ
ไหนอะไม่ไม่ได้ยินไม่ไม่เห็น
ไม่
หลอนหรือเปล่าเนี่ย
ไม่มี ก็จะหลอน
เครื่องขึ้นเลยนะสามสองหนึ่ง
จัดไป เออ
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้มาร์คไม่ขึ้นมาเลย
เอ้า
เอ้าจริงเหรอ
เล่น
กี่หลอกไอ้เหี้ยพี่ยืนข้างบนนี่
รอด้วยรอด้วยรอด้วย
เฮ้ยเฮ้ย
เอาไอ้มายังไม่ขึ้นจริงเหรอ
ไม่รอเล่นมันมันมันอยู่
รอ
เออเหี้ย
รอ
ไปขี้โม้อีกแล้ว อุ้ยเอเลย
เอ๊ะ แล้วก็เป็น employee อีกแล้ว หลังจากเป็นพาร์ทไทม์มาตั้งนาน